มาดูมาชมปลากันนะครับ หืม ให้อาหารปลาต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับมา ไหว้พระนะครับ ด้วยกันนะครับที่วัดท่าซุงนะครับ นะครับ หรือรามนะครับ วัดจันทารามอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีกันนะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับสิบเก้าทางวัดก็ปิดนะครับหยุดทำการนะครับ เราก็จะเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วัดจันทารามท่าซุง ตำบลน้ำซึม อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษี จำพรรษา สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่คือวัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงนั่นเองครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีเป็นวัดที่มีชื่อเสียงงดงามของจังหวัดอุทัยธานี เป็นวัดพระอารามหลวง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง เป็นวิหารสำคัญที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างเอาไว้ก่อนมรณภาพ ร่างของหลวงพ่อลิงดำ ไม่เน่าไม่เปื่อย อยู่ในโรงแก้ว จะมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ในด้านจิตตานุภาพ ในด้านพลังจิตนะครับ โดยเฉพาะ มีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนากรรมฐาน และวิชามโนมยิทธิ ฤทธิ์ทางใจนั่นเองนะครับ และก็ พุทธทำนายนะครับ เกี่ยวกับ เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆของประเทศไทย เป็นคำทำนายที่ได้รับการกล่าวขานมากนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ
อยู่กับหลวงพ่อฤาษี
ก็
ตอนท่านยังอยู่
ที่ที่สายลมเรามีครูเยอะที่วัดก็มีครูเยอะ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาส รอหน่อยเนี่ยไปกราบหลวงพ่อได้ มากันหมดนี่แล้ว
สองคนนี้อยู่กรุงเทพเขาแบบอยู่เป็นหลานนะอยู่หัวหินด้วยกันแต่ก็มานี่เป็นพยาบาลแล้วก็ทำอะไรอยู่ที่โรงพยาบาลชล
เข้าได้เข้าได้เอารถไปได้โยมเอารถไปเลย
วัดท่าซุงในสมัยอดีต จังหวัดอุทัยธานี เมื่อก่อนมีป่าไม้มากนะครับมีการขนส่ง ท่อนซุง ลงท่าน้ำซึ่งเรียกว่า ท่าน้ำสะแกกรังนั่นเอง ไหลผ่านบริเวณวัดท่าซุง แล้วมาพักที่วัด ท่าซุงคนจึงเรียกกันว่าวัดท่าซุงนั่นเอง
โอ้กุศลผลบุญหนุนนำพาให้เรามาพบกันในวันนี้ เข้าสู่วัดท่าซุง มุ่งความดี บารมีบุญหนุนทานทุกท่านเทิน ขอให้มีความสุขนะครับในการเข้ามารับชมนะครับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยครับ ครับบริเวณตรงนี้ครับเป็น กุฏิศาลาทรงไทยนะครับตรงนี้ งดงามมากๆเลยนะครับ เห็นบริเวณน้ำนะครับท่าสแก ครับเรามาดูปลากันนะครับปลาเยอะมากจริงๆนะครับ ปลาเยอะมากเลยนะครับ เต็มหมดครับให้อาหารปลานะครับ อาจารย์ให้อาหารปลา นะ มาดูมาชมครับ วัดท่าซุงครับ ปลาเยอะมากๆเลยนะ
ครับวัดท่าซุงนะครับเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสอง หลวงพ่อใหญ่องค์ที่สองนะครับได้แวะมาธุดงค์นะครับ ชาวบ้านเกิดความศรัทธา เลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านอยู่วัดท่าซุง และก็มีนะครับต่อมานะครับก็มีหลวงพ่อสิงห์และหลวงพ่อ ขนมจีนนะครับ มาช่วยกันบูรณะวัดท่าซุงและต่อมาก็มีหลวงพ่อสิงห์ หลวงพ่อไร่นะครับ เป็นพี่น้องกันมาทำนุบำรุงต่อนะครับ จนกระทั่งมรณภาพจากนั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้บูรณะอีกครั้งนะครับ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับทางวิปัสสนากรรมฐาน และวิชามโนมยิทธินะครับคือฤทธิ์ทางใจนั่นเอง และที่สำคัญนะครับท่านก็ได้ พุทธทำนายนะครับมีชื่อเสียงมากนะครับในการทำนาย เกี่ยวกับการพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆในประเทศไทย เป็น คำทำนายที่ได้รับการกล่าวขานมากทีเดียวนะครับในประเทศไทยของเรานะครับนี่คือวัดท่าซุง บริเวณแม่น้ำสแกกรังนะครับก็ มีปลาเยอะมากๆทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะปลาสวายครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังให้อาหารปลาอยู่ครับ มาดูมาชมกันเลยนะครับ ให้อาหารปลา
ปลากินกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ นี่คือปลาสวายวัดท่าซุงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ หาดูหาชมได้ยากมากครับ นอกจากที่วัดท่าซุงครับดูครับ อืม ครับบริเวณด้านนี้เป็น บริเวณแม่น้ำนะครับ ต้นแหล่งน้ำสแกนะครับสแกกรังนะครับ นะครับอยู่บริเวณวัดท่าซุงนะครับบริเวณด้านนี้นะ สวยงามมากๆเลยนะครับแม่น้ำนะ นะครับ ปลาจะเยอะมากๆเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ